อึ้งมากพี่น้อง อึ้งมาก บ้านแบบกำลังแบบว่า <coughs> เขาเอิ้นว่าเนรมิต เฮาสิเอิ้นว่าเนรมิตได้บ่ เพราะว่ากำลังใกล้แล้วค่ะพี่น้อง เหลือเก็บรายละเอียด อีกสักหน่อยก็จะได้ชม อีกสักหน่อยก็จะได้ขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่าน้อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ เรารอและติดตามตอนต่อไป สะออนคักพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง เข้าไปเบิ่งคลิปที่พระเอกเพิ่นลงไว้ แม่นหยังน้อยเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์แบบแนวตั้งพี่น้อง ทางระบบข้อยบอกว่าให้ไลฟ์แบบแนวตั้งนะคะ ถึงจะแบบว่าระบบเขาจะดันดี คันข้อยหันกล้องนี่ก็สิบ่ มันสิได้บ่ล่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขออนุญาตก่อน ทางระบบเขาส่งมาบอกว่าไลฟ์แบบแนวตั้ง ระบบดันดี เอาลองเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจที่มาดันให้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งในทางแฟนเพจของพ่อเอก เพิ่นลงไว้ อันน้องอุ๋งอิ๋งนั่งแกะมาลัยพี่น้อง ให้ข้อยสะออนแหน่พี่น้องคะ กองมานึ่งทึ่งทึกพี่น้อง มาลัยน้ำใจจากพ่อฮักแม่ฮัก จาก FC หลายๆคนหลายๆท่านพี่น้องคะ ที่หลั่งไหลให้อีหล่าน้อย คือน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ เพิ่นไปเล่นอยู่ไส เพิ่นได้ทุกคืนอยู่แล้วพี่น้องคะ มาลัยน้ำใจน่ะ มีออกมาตลอดตั้งแต่ที่เพิ่นมาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนมาฮอดซุมื้อนี้ปีกว่า เว้าเลยว่าบ่มีมื้อใดที่น้องอุ๋งอิ๋งออกหน้าเวทีแล้วน้องจะบ่ได้มาลัย พี่น้องคะ บ่ว่าหมื่น บ่ว่าแสน จะว่าจักแสนล่ะพี่น้องคะ เห็นแล้วก็สะออนนำ คือเป็นศิลปินที่ไม่มีแผ่ว บอกเลยว่าเป็น ถ้าเว้าว่าเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปได้ไหม ก็เชื่อเลยว่าถ้าน้องยังเดินอยู่ในเส้นทางนี้ ก็น้องนี่ล่ะ น้องผู้นี้นี่ล่ะ ราชินีลูกทุ่งคนต่อไป มื้อนี้เป็นวันของการเดินทาง แต่ว่าก็ยังบ่ทันเดินทางในคลิปพระเอก มื้ออื่นเพิ่นสิไปอยู่สมุทรสาคร พี่น้อง คันข้อยเว้าผิดข้อยต้องขอโทษขออภัย ขอเช็คตารางก่อนว่าเพิ่นเล่นอยู่ไสเด้อค่ะ มื้ออื่นข้อยแคปไว้อยู่ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่แบบทุกคนไม่ได้ขึ้น สมุทรสาครแม่นค่ะ อำเภอเมือง FC ในทางภาคกลาง หรือว่าทางกรุงเทพฯเฮานี่ ถ้าเตรียมชมได้เลย มื้ออื่นวันที่ 20 กุมภาเนาะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปทางภาคกลางแค่มื้อเดียว เพิ่นก็จะมาลงมาทางภาคอีสานอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ หนองบัว ชัยภูมิ อุดร บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษนี่ก็จะวนเวียนอยู่ในภาคอีสานเฮานี่ล่ะ และอีกอย่างมื้อนี้ที่พ่อเอกเพิ่นพาชมความ เขาเอิ้นว่า ความคืบหน้าของบ้าน งานละเอียดมาก พ่อเอกบอกเลยว่า งานละเอียดบ้าน มีโดโดขึ้นไปเบิ่งพร้อมพี่น้องค่ะ โดโดขึ้นไปชมด้วย ป๊าดพี่น้อง แต่ว่าห้องน้ำยังบ่ทันได้ติด ยังบ่ทันได้ติดชักโครก ยังบ่ทันได้ติดเครื่องสังฆภัณฑ์เนาะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นพาเข้าไปเบิ่งนี่ ก็เห็นแล้วว่าละเอียดและความละเอียดยิบย่อยทุกๆ ที่นี่บอกเลยว่างามคักพี่น้อง FC คนนี้อดใจรอไม่ไหว คืออยากเห็นนะคะ อยากเห็นว่า เอ๊ะ ความอลังการบ้านอีหล่าน้อย บ้านศิลปินในดวงใจเฮานี่น่ะ จะออกมาเป็นแบบใดนี่ น้องขึ้นไป โดโดก็ขึ้นไปพร้อมพี่น้องคะ เป็นตาฮักเด้อ เพิ่นดึงหางโดโดพี่น้องคะ ดึงหางโดโด เอ้า มาอัน โดโดก็อยากออกกล้องนำเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปแย่งซีนเด้อค่ะ แย่งซีน อุ๋งอิ๋งบอกว่ามานี่มานี่ก็บ่มาเด้อค่ะพี่น้องคะ น้องโดโดก็อยากแย่งซีน อยากอยู่ในโมเมนต์ อยากอยู่ในโมเมนต์นั้น อยากเข้าไปอยู่ในกล้องนำ อุ้ย ความละเอียดนี่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเสร็จตอนใด แต่ก็ถ้าเบิ่งค่ะ